สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ อยู่กับผม KWN CHANEL อีกเช่นเคย วันนี้ผมมีหนังสยองขวัญ อเมริกันผีดิบ มาสปอยให้ทุกคนได้รับชมรับฟังกันครับ หนังมีชื่อเรื่องว่า Wicked Little things บ้านผีคลั่ง เรื่องราวของครอบครัวหนึ่ง หลังจากที่พ่อเสียชีวิตไป พวกเธอจึงได้รับมรดกตกทอด เป็นบ้านหลังใหญ่ที่อยู่ในกลางหุบเขา ซึ่งบ้านหลังนี้ดูเก่าแก่และมีประวัติยาวนาน บรรยากาศรอบๆข้างก็ดูเยือกเย็น พอตะวันลับฟ้า ผู้คนแถวนั้นต่างพากันปิดบ้านนอน ไม่กล้าออกไปไหน เพราะมันมีคำล่ำลือที่เล่ากันปากต่อปากว่า ในหุบเขาแห่งนี้ได้มีอะไรบางอย่างที่น่ากลัวซ่อนอยู่ และในทุกๆวันก็จะมีคนเอาเลือดสดๆมาป้ายที่ประตูหน้าบ้านของพวกเธอ เพื่อวัตถุประสงค์อะไรสักอย่าง ที่ทุกคนรู้แล้วต้องสะพรึงอย่างแน่นอน ก่อนจะรับชม ผมขอค่าบัตรเข้าชมคนละ1ไลค์และสำหรับใครที่ยังไม่กดติดตาม ก็กดติดตามไว้เลยนะครับ ถ้าทุกคนพร้อมที่จะขนดากลุกแล้ว เชิญรับชมรับฟังได้เลยครับหนังเปิดเรื่องมาที่ครอบครัวหนึ่งนะครับ ซึ่งครอบครัวนี้มีแต่ผู้หญิงทั้งหมด ผมขอแนะนำตัวพวกเขาก่อนเลยละกัน แม่มีชื่อว่าคาเลนทันนี ผมขอเรียกเธอสั้นๆว่าคาเลน ส่วนลูกสาวสองคน พวกเธอมีชื่อว่าซาร่ากับเอมมา และตอนนี้พวกเธอทั้ง3คนก็กำลังจะเดินทางไปยังเมืองคานตัน รัฐเพนซิลเวเนีย เนื่องจากพวกเธอได้รับมรดก หลังจากที่สามีของคาเลนได้เสียชีวิตลง ซึ่งมรดกอันนี้ก็คือบ้านหลังใหญ่ที่อยู่ในกลางหุบเขา และก่อนพวกเธอจะไปถึงบ้าน คาเรนก็ได้พาลูกๆแวะไปที่เอ็ดดี้ทาวน์เพื่อที่เธอต้องการจะตุนเสบียงอาหารเอาไว้ให้มากที่สุด เนื่องจากบ้านที่เธอจะไปอยู่ มันห่างไกลจากชุมชน วอเตอร์เจ้าของร้านชำก็บอกว่า ทางร้านของเราไม่มีการไปส่งของที่นั่นนะครับ และผมขอแนะนำว่าถ้าถึงตอนค่ำให้พวกคุณอยู่ในบ้านดีกว่า อย่าออกมาเดินเพ่นพ่านอยู่ข้างนอก เนื่องจากอากาศแถวนั้นมันหนาวผิดปกติ แต่ดูเหมือนว่าวอเตอร์จะมองดูพวกเธอโดยสายตาที่แปลกๆนะครับ ขณะที่พวกเธอ3คนกำลังเดินทางขึ้นเขา จู่ๆพวกเธอก็ได้พบกับผู้ชายคนหนึ่งที่ยืนอยู่กลางถนน นั่นจึงทำให้คาเรนได้หักรถหลบเกือบเสียหลักลงข้างทาง แต่ผู้ชายคนนั้นก็ไม่สนใจอะไร เขาได้เดินขึ้นเขาเหมือนกับไม่มีอะไรเกิดขึ้น คาเรนก็ได้ลงรถไปดูนะครับและเธอก็เห็นว่า มีอะไรบางอย่างได้ตกอยู่ที่พื้น ซึ่งมันมีสีแดง คล้ายกับเลือดสดๆ คาเรนก็แปลกใจอยู่นะครับ จากนั้นพวกเธอก็ได้เดินทางมาถึงที่บ้าน และพวกเธอก็เห็นว่าบ้านหลังนี้ ดูหลอนๆวังเวงยังไงก็ไม่รู้ บรรยากาศรอบๆบ้านก็เงียบสงัด มีแต่ภูเขาและต้นไม้ปกคลุมเต็มไปหมด หน้าคนดากลุกชะมัดเลยว่าไหมครับ และพวกเธอยังเห็นอีกว่า มีสีแดงที่คล้ายเลือดสดๆได้ทาอยู่ที่ประตูบ้านแต่คาเรนก็ได้บอกกับลูกๆว่าช่างมันเถอะอย่าไปสนใจเลย และขณะที่คาเรน กำลังจะเอากุญแจไปเปิดประตู พวกเธอก็ต้องแปลกใจ เนื่องจากบ้านหลังนี้ไม่ได้ล็อกประตูเอาไว้ หรือบางทีอาจจะมีคนเข้ามาอาศัยอยู่ จากนั้น พวกเธอก็ได้เข้ามาในบ้าน และพวกเธอก็ได้พบกับสภาพบ้าน ที่ทรุดโทรมตามกาลเวลานะครับ และบ้านหลังนี้ น้ำประปาก็ไม่สามารถใช้งานได้ แต่พวกเธอก็ยังโชคดี ที่ระบบไฟฟ้าภายในบ้าน ยังใช้งานได้เป็นปกติ แต่มันก็มีเรื่องแปลกๆอยู่นะครับดูเหมือนว่าบ้านหลังนี้จะมีคนเข้ามาอาศัยอยู่จริงๆเนื่องจากเอมมาได้พบว่า มีรอยเปื้อนจากกำมะถันสีดำได้ติดอยู่ตรงที่นอน เหมือนกับว่าคนคนนั้น จะชอบมานอนที่เตียงนี้นะครับ ส่วนทางด้านคาเรน ก็ได้พบกับรูปถ่ายของเด็กๆอยู่ในบ้านอีกด้วย พอค่ำมา พวกเธอก็ได้มาทานข้าวกัน และวันนี้พวกเธอก็ต้องนอนรวมกันในห้องเดียวเนื่องจากพวกเธอ ยังไม่ได้ทำความสะอาดบ้านนะครับ กลางดึกในคืนวันนั้นก็มีเด็กผู้ชายคนหนึ่ง ได้เดินเข้ามาในบ้าน ในมือของเขา ก็ถือพลั่วเข้ามาด้วย และเด็กผู้ชายคนนั้นก็ได้เดินตรงเข้าไปในห้องที่พวกเธอกำลังนอนหลับอยู่ จากนั้นเด็กผู้ชาย ก็ได้เอาพลั่วสับลงไปที่ร่างของคาเรน นั่นจึงทำให้คาเรนได้สะดุ้งตื่นแต่เธอก็พบว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับเหมือนว่าเธอจะฝันไป จู่ๆเธอก็ได้ยินเสียงเหมือนมีใครเปิดประตูบ้าน นั่นจึงทำให้เธอ ได้เดินลงไปดูที่ชั้นล่าง ปรากฏว่า ประตูบ้านของเธอได้เปิดออกจริงๆแถมยังมีเลือดสดๆมาทาที่ประตูบ้านอีกด้วย คาเรนก็เห็นนะครับว่า มีผู้ชายคนหนึ่ง กำลังเดินเข้าไปในป่า วันต่อมาคาเรนก็ได้ใช้ให้ซาร่า ลงไปซื้อของที่แอดดี้ทาวน์ และขณะเดียวกัน พนักงานซ่อมท่อก็ได้มาที่บ้านของเธอนะครับ พนักงานซ่อมท่อก็บอกว่าบ้านหลังนี้ไม่ได้ใช้น้ำมาหลายปี น้ำไม่ได้ไหลผ่านท่อเลย จนทำให้ก้อนสนิมขึ้นเต็มในท่อ แถมเขายังบอกอีกว่า บ้านหลังนี้มันไม่น่าอยู่เลยนะ ขณะที่เธอ กำลังพูดคุยอยู่กับพนักงานซ่อมท่อ จู่ๆเธอก็ได้เห็นรูปถ่ายเด็กๆอีกครั้ง นั่นจึงทำให้เธอจำได้ว่า เด็กคนเมื่อคืน ก็คือเด็กในรูป จากนั้นคาเลนก็ได้ถามกับพนักงานซ่อมท่อว่า เด็กๆพวกนี้เขาเป็นใคร พนักงานซ่อมท่อ จึงได้เล่าให้เธอฟังนะครับ ว่าเด็กๆพวกนี้เขาทำงานอยู่ในเมืองคาวตัน ซึ่งห่างจากบ้านหลังนี้ไม่ไกลมากนัก แต่เด็กๆพวกนี้ ได้เสียชีวิตไปแล้วเมื่อปี 1913 หรือ 80 ปีก่อนนั่นเอง พวกเขาได้ตายอย่างน่าสยดสยอง เพราะว่าพวกเขาถูกเหมืองถล่มทับร่างจนเสียชีวิต และทายาทคนสุดท้ายของเหมืองคาวตัน ก็คือวิลเลียมคาวตัน ที่ยังมีชีวิตอยู่ ตัดฉากมาที่เอมมานะครับ ขณะที่เธอกำลังนั่งกินขนม กับเจ้าหมีตัวโปรดของเธอ จู่ๆเธอก็ได้ยินเสียง เด็กหัวเราะดังขึ้นมา นั่นจึงทำให้เธอ ได้เดินตามเสียงไปเรื่อยๆ พอคาเรนได้ขึ้นมาจากชั้นล่างของบ้าน เธอก็ไม่พบกับเอมมา คาเรนก็พยายาม เดินตามหาเอมมาภายในบ้าน แต่ก็ไม่พบเธออยู่ดี ทางด้านของซาร่าที่ได้มาซื้อของอยู่แอดดี้ทาวน์เธอก็ได้พบกับวัยรุ่นเจ้าถิ่น ที่ได้เข้ามาพูดแซวเธอ ผมขอแนะนำวัยรุ่นกลุ่มนี้ก่อนนะครับ คนแรกมีชื่อว่าชอน เขาเป็นคนขับรถ ไม่ได้ปลูกต้นไม้ หรือเป็นยูทูบเบอร์ คนที่สองไอ้หนุ่มหน้าหล่อเบาะหลัง เขามีชื่อว่าทิม ส่วนผู้หญิงอีกคน เธอมีชื่อว่าลิซ่า จู่ๆลิซ่าก็ได้ถามกับซาร่าว่า พวกเราไม่เคยเห็นหน้าเธอเลย เธอพักอยู่ที่ไหน ซาร่าก็บอกว่า บ้านของฉัน อยู่บนหุบเขาคานตัน พอพวกเขาได้ยินแบบนั้น พวกเขาก็บอกว่า กล้าไปอยู่ได้ยังไง แถวนั้นมีแต่ผี แต่ซาร่าก็ไม่สนใจอะไรนะครับ ตัดฉากกลับมาที่คาเรน ตอนนี้เธอกำลังเดินตามหาเอมม่าที่หายไป และเวลานั้นก็เริ่มจะมืดแล้ว คาเรนเธอได้เดินสุ่มไปมัวๆ และเธอก็ได้เดินผ่านป่าแห่งหนึ่ง ซึ่งป่าแห่งนี้ มีแต่ซากหมูได้ห้อยเอาไว้เต็มไปหมด มันช่างสยองคนดากมากๆเลยว่าไหมครับ คาเรนก็ได้เดินหาเอมม่าจนทั่วป่า แต่ก็ยังไร้วี่แวว จนสุดท้าย คาเรนได้เดินไปเจอกับเหมืองเก่า และเธอก็ได้พบกับเอมม่า ที่กำลังจะเดินเข้าไปในนั้น นั่นจึงทำให้คาเรน ได้รีบพาตัวเอมม่าออกมา คาเรนก็ได้ถามกับเอมม่าว่า หนูเดินมาไกลขนาดนี้ได้ยังไง เอมม่าก็บอกว่า หนูตามแมรี่มา เธอได้ไปเรียกหนูที่บ้าน และเธอได้ชวนให้หนูมาเล่นที่นี่ แต่คารินก็ไม่ได้สนใจนะครับ เธอคิดว่าเอมม่าพูดเพ้อเจ้อไปเรื่อย นั่นจึงทำให้เธอได้สั่งกับเอมม่าว่า ต่อไปนี้ ห้ามมาที่นี่เด็ดขาด จากนั้นพวกเธอทั้งสองคน ก็ได้เดินย้อนกลับไปที่ทางเดิม แต่ดูเหมือนว่าพวกเธอจะหลงทางนะครับ จนสุดท้าย พวกเธอทั้งสองคนก็ได้มาเจอกับบ้านหลังหนึ่ง ที่ตั้งอยู่กลางป่า เอมม่าก็เห็นว่า ประตูของบ้านหลังนี้ ได้มีเลือดติดอยู่ เหมือนกับประตูที่บ้านของเธอเลย จากนั้นพวกเธอก็ได้เข้าไปในบ้าน และบ้านหลังนี้ก็มีข้าวของแปลกๆ แถมยังมีเข็มฉีดยา เอาไว้สำหรับดูดเลือดอีกด้วย และจู่ๆพวกเธอทั้งสองคน ก็ได้พบกับผู้ชายคนหนึ่งที่เดินเข้ามาในบ้านนะครับ ผู้ชายคนนี้เขามีชื่อว่าแฮงค์เขาเป็นเจ้าของบ้านหลังนี้นั่นเอง คาเลนก็พยายามจะอธิบายให้กับแฮงค์ฟังว่า พวกเธอทั้งสองคน ได้เดินหลงทางมา พอแฮงค์ได้ยินแบบนั้น เขาจึงได้ถามกับคาเลนว่า คุณคือคุณนายทันดี้ใช่ไหม และพวกคุณได้ไปที่เมืองเก่ามาหรือเปล่า และแฮงค์ก็ได้บอกกับพวกเธออีกว่า คุณอย่าปล่อยให้ลูกเดินไปที่เมืองเก่าอีก และพวกคุณเอง ก็ไม่ควรออกมาตอนค่ำมืดด้วย พวกคุณจงรีบกลับไปที่บ้าน แล้วปิดบ้านให้มิดชิด ถ้ามีอะไรจะคุยกับผม ให้มาตอนที่พระอาทิตย์ยังไม่ตกดินเท่านั้น ตัดฉากกลับมาที่บ้านนะครับ พวกเธอ3คน ก็ได้มานั่งทานข้าวกัน คาเลนก็ได้เล่าเรื่องของแฮงค์ให้กับซาร่าฟัง ซาร่าเธอก็คิดว่าแฮงค์เป็นคนเพี้ยน แต่เอมม่ากลับบอกว่าชอบแฮงค์และเอมม่าก็บอกว่า แมรี่เพื่อนของเธอ ที่เจอในป่า เขาก็ชอบแฮงค์ด้วยเหมือนกัน ซาร่าจึงได้พูดให้เอมม่ากลัวเรื่องผีดิบ นั่นจึงทำให้คาเรนตวาดใส่ซาร่าว่าให้หยุดพูด ต่อมาเพื่อนของซาร่าที่เจอกันอยู่แอดดี้ทาวน์พวกเขาก็ได้มารับเธอที่บ้าน เพื่อที่จะออกไปเที่ยวตามประสาวัยรุ่น คาเรนก็อนุญาตนะครับ เพราะว่าเธอ อยากให้ซาร่ามีเพื่อนอยู่แถวนี้ หลังจากที่ซาร่าได้ออกไปกับเพื่อนๆ คาเรนก็ได้มาส่งเอมม่าเข้านอน จู่ๆเอมม่าก็ได้ถามกับแม่ว่า ถ้าแมรี่มาเล่นที่บ้านเรา แม่จะว่าอะไรไหม คาเรนก็ตอบส่งๆไปนะครับ ว่ามาได้ แต่เอมม่าต้องสัญญากับแม่ว่า จะไม่ไปที่เมืองเก่านั้นอีก กลางดึกในคืนวันนั้น คาเรนก็ได้ยินเสียงเด็กพูดดังขึ้นมา นั่นจึงทำให้เธอแปลกใจ ว่าทำไมมีเด็กมาพูดอยู่แถวนี้ หนังก็ทำให้เห็นนะครับว่า มีเด็กกลุ่มหนึ่ง ได้มายืนซาบลับอยู่ที่หน้าบ้านของเธอ และเด็กกลุ่มนี้ก็ได้ถืออุปกรณ์ขุดเหมืองเป็นอาวุธอีกด้วย แต่ดูเหมือนว่า พวกเขาจะไม่มีชีวิตแล้วเพราะหน้าตาของพวกเขาขาวซีดเหมือนกับผีดิบเลย และหนึ่งในเด็กกลุ่มนี้ก็มีเด็กสาวอายุราวๆกับเอมม่าอยู่ด้วย ใช่แล้วครับเด็กสาวคนนั้นเธอคือแมรี่นั่นเอง สักพักคาเรนก็ได้ยินเสียงเหมือนกับมีคนเข้ามาในบ้านเธอจึงคิดว่า ซาร่าคงได้กลับมาแล้ว คาเรนก็ได้เรียกหาซาร่าแต่ก็ไม่มีเสียงตอบรับนะครับ นั่นจึงทำให้คาเรน ได้เดินไปดูที่ห้องของเอมมาแต่เธอก็พบว่า เอมมากำลังนอนหลับอยู่บนเตียงคนเดียวแต่นางก็จะไม่เห็นนะครับว่าแมรี่ได้ยืนแอบอยู่ในมุมมืดใช่แล้วครับเสียงที่คาเรนได้ยินก็คือเสียงของแมรี่ที่แอบเข้ามาในบ้านนั่นเอง ทางด้านแฮงค์ก็ได้เอาหมูตัวใหญ่ มัดไว้กับเชือกมาวางเอาไว้ที่ใต้ต้นไม้ใกล้ๆกับตึกร้างของวิลเลียมคาร์ตัน เหมือนว่าเขา ต้องการจะทำอะไรบางอย่างนะครับและขณะนั้นก็มีเด็กคนหนึ่ง กำลังยืนจ้องมองเขาอยู่ในตึกร้างพอแฮงค์ได้เอาหมูมาวางไว้เขาก็รีบใส่เกียร์หมา ออกไปจากที่นี่อย่างรวดเร็ว และหลังจากที่เขาออกไปไม่นานก็มีเด็กกลุ่มเดิมได้เดินออกมาจากตึกร้าง และเด็กกลุ่มนี้ก็ได้เอาพลั่วสับไปที่หมูจนเละเหมือนว่าพวกเขาต้องกินหมูแบบดิบๆตัดฉากมาที่ซาร่านะครับตอนนี้เพื่อนๆของเธอก็ได้มาส่งเธอที่บ้านและดูเหมือนว่าซาร่ากับทิม จะปิ๊งรักเสดี่ยวเหงากันนะครับและก่อนที่ทิมจะกลับเขาก็ได้จูจุ๊บไปที่ซาร่าหนึ่งครั้งและบอกกับเธอว่าพรุ่งนี้เจอกันใหม่ เช้าวันต่อมาน้ำประปาก็ใช้งานไม่ได้เนื่องจากท่อประปาได้รั่ว ที่ชั้นล่างของบ้าน คาเลนจึงได้โทรหาช่างคนเดิมแต่เขาก็ไม่รับสายสักทีใช่แล้วครับสาเหตุที่เขาไม่ได้รับสายก็เพราะว่าวันนั้นขณะที่เขาขับรถออกไป เขาได้เจอกับเด็กๆวิ่งตัดหน้ารถของเขานั่นจึงทำให้เขาหักหลบเสียหลักลงข้างทาง ต่อมา คาเลนก็ได้เดินทางไปยังเอ็ดดี้ทาวน์เพื่อขอความช่วยเหลือจากวอเตอร์เจ้าของร้านชำ และขณะที่พวกเขากำลังคุยกัน ก็มีผู้ชายคนหนึ่ง ได้เดินเข้ามาแซงคิวเธอ แบบไร้มารยาทนั่นจึงทำให้คาเลน ได้ถามกับวอเตอร์ว่า ผู้ชายคนนี้เขาเป็นใคร วอเตอร์ก็บอกว่าเขาคือวิลเลียมคาวตัน เขาจะมาสำรวจพื้นที่แถวนี้เพื่อสร้างรีสอร์ทสกีสุดหรูแต่เขาจะมาแค่ตอนกลางวัน และนานๆที เขาจะมาครั้งหนึ่ง เมื่อคาเรนได้ยินแบบนั้นเธอจึงหายสงสัยนะครับ พอกลับมาถึงบ้านคาเรนก็เห็นว่าเอมม่ากำลังยืนอยู่คนเดียว แล้วเธอก็ได้มองเข้าไปในป่า นั่นจึงทำให้คาเรนได้ถามว่า ทำไมลูกมายืนอยู่ตรงนี้เอมมาก็บอกกับแม่ว่า แมรี่ไม่อยากอยู่ตรงนั้นแล้วเธอได้มาบอกกับหนูและเธอก็ได้เอาตุ๊กตาของเธอ มาแลกกับเจ้าหมีของหนูอีกด้วยเมื่อคาเรนได้ยินแบบนั้นเธอจึงบอกว่าหยุดเพ้อเจ้อได้แล้วแมรี่อะไรของหนูเขาไม่มีอยู่จริง และขณะเดียวกันพวกเธอก็ได้ยินเสียงใครบางคน กำลังคุยกันนะครับคาเรนก็ได้ฝากให้ซาร่า มาดูเอมม่าเอาไว้จากนั้นเธอก็ได้เดินลัดป่าตามเสียงไปเรื่อยๆ และเธอก็พบว่า มีรถคันหนึ่ง ได้จอดอยู่ที่ตึกร้างและข้างๆรถก็มีซากหมูอยู่ด้วย นั่นจึงทำให้เธอ รีบเดินหนีเข้าไปในตึกร้างทันที และแน่นอน คาเรนก็ได้พบกับวิลเลียมคาตัน วิลเลียมคาตันก็บอกว่า นี่เป็นพื้นที่ส่วนบุคคล คุณไม่ควรที่จะเข้ามา และผมให้เวลาคุณ2 อาทิตย์รีบเก็บข้าวของแล้วออกไปจากบ้านหลังนั้นซะ เนื่องจากเขาเป็นเจ้าของบ้านหลังนั้นรวมถึงแอดดี้ทาวน์ และหุบเขานี้อีกด้วย นั่นจึงทำให้คาเรนได้บอกว่า คุณคงเข้าใจผิดเพราะบ้านหลังนั้นฉันมีโฉนดถูกต้องตามกฎหมาย วิลเลียมคาตันก็บอกว่า คุณมีแค่โฉนดของคนงาน ซึ่งเป็นสัญญาเช่ากรรมสิทธิ์ที่ดินเป็นของผมทั้งหมดรวมถึงทุกอย่างบนพื้นดินอีกด้วย และก่อนที่เขาจะกลับออกไป เขาได้ฝากให้คาเรน ไปบอกกับแฮงว่า อย่าเอาซากสัตว์บ้าๆพวกนี้มาทิ้งในสถานที่คนอื่น และถ้าเขาจับได้ครั้งหน้า เขาจะไม่ปล่อยแฮงไว้ ต่อมา คาเรนก็ได้มาหาแฮงที่บ้านนะครับ และแฮงก็ได้บอกกับเธอว่า วิลเลียมคาร์ตันเขาพูดความจริง เขาเป็นเจ้าของทุกอย่างที่อยู่ที่นี่ แร่หินไม้เหมืองเป็นของเขาทั้งหมด และมีทางเดียวที่คุณจะเป็นเจ้าของได้ ก็เมื่อเขาตายเพราะว่าเขา คือสายเลือดคาร์ตันคนสุดท้าย และเมื่อเขาตาย ที่ดินจะตกเป็นของคนงาน หรือตกเป็นของตระกูลทันนี ที่เคยเป็นคนงานอยู่ที่เมืองเก่า จากนั้นคาเรนก็ได้ถามถึงเรื่องของซากหมู ว่าแฮงได้เป็นคนทำหรือเปล่า แฮงก็ยอมรับนะครับว่าเขาเองคือคนทำเขาได้บอกกับคาเรนว่า พวกมันหิวกระหาย และทุกๆคืน พวกมันจะออกมาทวงแค้นเพื่อสายเลือดของพวกมัน สิ่งเลวร้ายที่เขาทำได้ทำให้เด็กๆเป็นแบบนั้น พอค่ำมา ซาร่าก็ได้ออกไปเที่ยวกับเพื่อนตามเคยนะครับ และคาเรนก็ได้เจอกับรูปถ่ายเด็กๆที่อยู่ในแฟ้มรูปถ่าย ของครอบครัวตระกูลทันนี ด้วยความบังเอิญ เธอก็ได้พบกับรูปถ่าย ของแมรี่ทันนี เด็กสาวที่เอมม่าได้พูดถึงตลอดเวลา และคาเรนก็รู้อีกว่า แมรี่ทันนี ได้มีพี่ชายที่ชื่อว่าไรอันทันนี่อีกด้วย แถมคาเรนยังได้เห็นตุ๊กตาตัวนั้นได้วางอยู่ในรูปถ่าย เธอก็แปลกใจมากๆนะครับ เพราะเธอคิดว่า สิ่งที่เอมม่าได้พูดถึง อาจจะคือความจริงก็เป็นได้ ทางด้านซาร่า เธอก็กำลังจะรวยไหลกันอยู่ในรถ จู่ๆพวกเธอก็เห็นว่า มีอะไรแปลกๆอยู่ข้างนอก นั่นจึงทำให้ชอนได้อาสาที่จะลงไปดู และจู่ๆเขาก็โดนอะไรบางอย่าง ดึงตัวของเขาหายเข้าไปในป่า ซาร่าก็เห็นท่าว่าจะไม่ดี เธอจึงจะอาสาเป็นคนขับรถให้ แต่รถดันติดลม นั่นจึงทำให้ทิม ได้ลงไปเข็นที่ท้ายรถ และสิ่งที่ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้นนะครับ จู่ๆเด็กกลุ่มนั้นก็ได้เข้ามาทำร้ายพวกเธอ จิมก็โดนเด็กๆสับไปที่ร่าง และลิซ่า ก็ถูกเด็กๆลากลงไปจากรถ ส่วนทางด้านของซาร่า เธอก็กลัวจนตดแตก เธอได้เหยียบคันเร่งจนมิด นั่นจึงทำให้รถสามารถขึ้นจากหล่มได้ พอเธอกลับมาถึงบ้าน เธอก็ได้บอกกับคาเรนว่า เธอเจอเด็กๆกลุ่มหนึ่ง ซึ่งพวกเขาเป็นผีดิบ แต่งตัวโบราณ เหมือนกับเด็กสมัยก่อน เด็กๆพวกนั้นได้ฆ่าเพื่อนของเธอตายหมดแล้ว คาเรนก็บอกว่า พอสักทีเถอะ แม่เริ่มจะเบื่อเรื่องไร้สาระพวกนี้ แต่ซาร่าก็ยืนยันว่า เธอเจอมากับตัวจริงๆ และตอนนี้พวกเราต้องออกไปจากที่นี่ นั่นจึงทำให้พวกเธอ ได้วิ่งไปตามเอมม่าที่ห้องนอน แต่พวกเธอก็พบว่าเอมม่ากลับหายตัวไป คาเรนก็คิดว่าเอมม่าต้องไปที่เมืองเก่าแน่ๆ นั่นจึงทำให้พวกเธอ ได้ออกตามหาเอมม่าในตอนนั้นนะครับ แต่พอพวกเธอไปถึง พวกเธอกลับพบว่า ไม่มีเอมม่าอยู่ในนั้นเลย แต่ขณะที่พวกเธอได้เดินออกมาข้างนอก พวกเธอก็ต้องถึงกับขาลอย เนื่องจากพวกเธอได้เห็นเด็กๆที่แต่งตัวโบราณ ยืนจ้องมาที่พวกเธอเต็มไปหมด พวกเธอก็ไม่รอช้า รีบใส่เกียร์หมา วิ่งออกมาจากที่นั่นทันที จนสุดท้าย พวกเธอก็ได้วิ่งมาเจอถนน และพวกเธอก็ได้พบกับวิลเลียม ที่กำลังขับรถมา นั่นจึงทำให้พวกเธอ ได้รีบเข้าไปในรถ แล้วบอกให้คนขับรถ รีบขับหนีออกไป แต่วิลเลียมก็ได้บอกให้พวกเธอ ลงไปจากรถนะครับ ในขณะที่พวกเขากำลังมีปากเสียงกัน จู่ๆเด็กพวกนั้นก็ได้เจาะลมยางรถ และทุบกระจกรถอีกด้วย คาเรนและซาร่าก็ไม่รอช้า พวกเธอรีบออกมาจากรถทันที และพวกเธอก็ได้วิ่งหนีเข้าไปในป่า ทางด้านวิลเลียม และคนขับรถก็เห็นว่า มีเด็กกลุ่มหนึ่งได้เดินตรงมาทางพวกเขา คนขับรถก็ได้เอาปืนขึ้นมายิงขู่แต่วิลเลียมก็บอกว่า เด็กๆพวกนี้ไม่กลัวตายหรอกเพราะว่าพวกมันตายอยู่แล้วคนขับรถก็อึ้งนะครับตัดฉากมาที่คาเรนกับซาร่าพวกเธอได้วิ่งมาขอความช่วยเหลือ ที่บ้านของแฮงค์ แฮงค์ก็บอกว่าถ้าเอมม่าโชคดีพอ พวกมันจะไม่ทำร้ายเธอ เนื่องจากเอมม่าเป็นสายเลือดที่พวกมันรู้จักหรือสายเลือดของญาติถ้าพวกมันยังไม่ฆ่าเอมม่า เธอก็จะกลับมาในตอนเช้าเพราะพวกมันจะกินแค่ตอนกลางคืน และแฮงก์ก็บอกอีกว่า เลือดของเขา สามารถขับไล่ผีดิบพวกนั้นได้ เนื่องจากเขา มีสายเลือดเดียวกัน กับพวกผีดิบนั่นเอง และผมก็คิดว่าแฮงก์อาจจะเคยทำงานอยู่ในเมืองเก่าด้วยนะครับเนื่องจากผีดิบพวกนั้น ได้รู้จักเขาเป็นอย่างดี และที่เขาได้เอาเลือดไปทาที่ประตูบ้าน ก็เพราะเหตุผลนี้นั่นเองครับ ในขณะที่พวกเขากำลังคุยกัน จู่ๆก็มีใครบางคน ได้มาเคาะที่ประตูบ้านแฮงก์ก็บอกว่า ห้ามเปิดเด็ดขาดถ้าเปิดพวกเราจะตายกันหมดแต่คาเรนก็บอกว่า นั่นคือเสียงของวิลเลียมพวกเราเจอเขาตอนที่วิ่งเข้ามาที่นี่ แต่แฮงก์ก็ยืนยัน ไม่ให้เปิดนะครับเหมือนว่าเขา จะโกรธแค้นวิลเลียมมากๆ แต่คาเรนก็ไม่ฟังสิ่งที่เขาพูดเธอได้เปิดประตู ให้กับวิลเลียมเข้ามาในบ้าน วิลเลียมก็บอกว่า คนขับรถของเขา ได้โดนเด็กๆพวกนั้นฆ่าตาย และพวกเธอ ก็คือตัวซวย ที่วิ่งเข้ามาในรถของเขา พอซาร่าได้ยินแบบนั้นเธอก็ไม่พอใจมากๆนะครับ สักพักบ้านของแฮงค์ก็โดนเด็กๆพวกนั้นทำลาย พวกเด็กๆได้ทุบกระจกเพื่อที่จะเข้ามาข้างใน และตอนนี้แฮงค์ได้ยิงสกัดพวกเด็กๆเอาไว้เพื่อให้ทุกคน รีบหนีออกไปขึ้นรถหนังก็ทำให้เห็นนะครับว่า วิลเลียมได้ผลักซาร่าเพื่อที่เขาจะได้ออกไปก่อนเพื่อน และวิลเลียมก็ได้เข้าไปในเล้าหมู แล้วก็ล็อกประตูเอาไว้อย่างดี ส่วนทางด้านพวกเขา3คน ก็ได้วิ่งหนีไปขึ้นรถแต่รถของแฮงค์ก็ดันสตาร์ทไม่ติดนั่นจึงทำให้พวกเขา ได้วิ่งเข้าไปในเล้าหมูอีกทาง และพวกเด็กๆก็ได้พังประตูเข้ามานะครับแฮงค์จึงได้บอกให้ทุกคน ห้ามขยับตัวเด็ดขาดและดูเหมือนว่า พวกมันจะมองไม่เห็นพวกเขา และแฮงค์ก็ได้บอกอีกว่าเด็กๆพวกนั้นต้องการที่จะล้างแค้นวิลเลียมคาร์ตันเพียงคนเดียว และแน่นอนพวกเด็กๆก็ได้เดินตรงขึ้นไปหาวิลเลียม และก็ฆ่าวิลเลียมทันที หลังจากนั้นพวกเขาก็เห็นว่าเอมม่าได้ยืนอยู่ข้างนอกเอมม่าก็บอกว่า พวกเขาจะไม่ทำร้ายแม่ และพวกเขา จะไม่ทำร้ายใครอีกแล้วพวกเขาได้ให้สัญญา และที่หนูหายไป หนูไปเล่นกับแมรี่เพราะเธอไม่มีเพื่อนเล่นมาด้วยหลายปี แมรี่ก็ได้ยืนยิ้ม อย่างมีความสุขนะครับ หลังจากทุกอย่างได้จบลง พวกเธอทั้ง3คน ก็ได้เก็บข้าวของย้ายออกมาจากที่นั่นทันที และคารินก็ได้วานให้แฮงค์ช่วยจัดการบ้านหลังนั้น แฮงค์ก็ได้ปิดตายประตูหน้าต่างบ้านหลังนั้นเอาไว้นะครับและหนังก็ทำให้เห็นนะครับว่า แมรี่ทันนี กับไรอันทันนี ได้เข้ามาอาศัยอยู่ในบ้านตลอดกาล หนังก็ได้ตัดจบไปเพียงเท่านี้ ช่วงนี้เป็นการวิจารณ์หนังนะครับ หนังเรื่องนี้ดูลึกลับ มืดๆหลอนๆ ตัวละครน่าลุ้น น่าสงสัย และมี jump scare แค่บางฉาก พอได้ทำให้เราตื่นเต้นพล็อตเรื่องของหนัง ก็ถือว่าทำได้ดีเลยทีเดียว สำหรับคนที่ชอบดูหนังสยองขวัญ หนังเรื่องนี้ห้ามพลาดเลยก็ว่าได้ เป็นยังไงกันบ้างครับ ถ้าชอบก็กดไลค์ กด Subscribe คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับ และสำหรับใครที่ชอบฟังสปอยหนังผี ช่องของผม มีหนังผีมาสปอยเยอะเลยแหละครับ เลือกชมกันได้เลย สำหรับคลิปนี้ผิดพลาดตรงไหน ก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย สำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่คลิปต่อๆไป ฝันดี ราตรีสวัสดิ์ครับ